เอาหมอไปเล่นด้วย ฝีมือใช้ได้เหมือนกัน
ไป
ก็จะสั่งหัว มาแซกอ่ะ
มาปีละครั้งมาบ้าน งวดที่แล้วที่จ้างมา ไปรุ่นมาบ้านแม่ แล้วก็เลยถามหาบอกไม่เอา
เบียร์ฟังดี
ไม่เงียบ
จะมีเงียบ
โอ้ยจะเป็นนมวัวล่ะตำเต่าตำแม่งยังขึ้นยังตำอยู่เลย
อานิจจวัตสังขารา อุปาดาวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวังมาริสามินาทิเมทัสสังสโย ปันทีตังภุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัมเมภูเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยธามณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควิน สตุ มาเตภวันวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสา นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
น้องน้อง เขาเล่นลูกทุ่งแล้วแกจะร้องไม่ได้ไม่รู้
ณ บัดนี้ อาตมาภาพ สิได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนบุญกุศล ให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาร่วมงานชาปนกิจคุณพ่อบุญสุขระดาสิทธิ์ในมื้อนี้ อันมีบรรดาลูกชายทั้งสองเป็นต้นเป็นประธาน พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยว่า เออ เป็นธรรมดาล่ะ แต่ว่าบัดยามตายแล้วก็บ่ควรทำความร่ำไรเศร้าโศกเสียใจเกินไป เพราะอีหยังพระพุทธเจ้าจังว่าจังซั่น พระพุทธเจ้า เพิ่นเว้าจังซี่ ก็เพราะว่าความเศร้าโศกเสียใจนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ตายเลย เพิ่นว่า คันบ่โศกบ่เศร้าก็ฉลองกันเลยเฮาอ่ะ มาอยู่เฝ้าศพย่านเจ้าภาพเหงาก็พากันมาเล่นไฮโลแน่เล่นไพ่แน่เป็นหมู่กันว่าซั่นว่าตำรวจบ่จับดอกว่าซั่น บ้านนี้จับบ่บุนี่นะ มีบ่บ้านเฮา มีนี่มีก็บ่ว่าบ่ออกชื่อไผ
ผ้าเข่าพ่อใหญ่บุญสุขนี่ เอามาเฮ็ดให้เพิ่นกินสามมื้อสามคืนเพิ่นก็บ่ได้กินดอก สิมากินได้จังไดแช่ตู้เย็นไว้ปานนั้นแม่นบ่ ลุกขึ้นมาได้ข่อยก็แล่นก่อนหมู่ท่านแล้ว ใส่ตู้เย็นบ่พอได้แม่ใหญ่เออใส่ตู้เย็นบ่พอปิดฝาโลงสองชั้นสามชั้นโอ้ยออกมากินบ่ได้ดอก คันเฮ็ดแล้วบ่ได้กินน่ะเฮ็ดเฮ็ดหยังก็สิว่าไปอีกได้บัดนี้ เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ให้กินน่ะสิเป็นหยังคือเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสอนคนสอนลูกสอนหลานว่านี่ล่ะ เกิดมาศาสตร์หนึ่งหาข้าวให้พ่อให้แม่กินจักเทื่อ หาข้าวให้พ่อให้แม่กินจักเทื่อหรือยัง หรือสิล่อให้หาข้าวมาให้กินตอนตายนี่นี่เพิ่นสอนเฮาเด้ บวชนาไฟเพิ่นก็สอนเฮามีบวชบ่บุเณรนาไฟบวชอยู่ไส เป็นตะคิดยากกายหน้าผากโอ้ยมึงสิอยู่จังใดน้อ บักอันนี้ พระเทศน์ที่มึงก็ด่า พระมาบิณฑบาตมึงก็ว่าบ่มีเวียกมีงานขอเขาเขากิน คันซุ่มจังซี่ตายน่ะคิดยากน้ำมันโลด เอาหมอลำซิ่งมาเต้นงัดทางงัดประเดี๋ยวก็บ่ฟื้น ไปโลดแม่ใหญ่เพราะอะไรเพราะโลกนี้ก็ ต่อให้บันเทิงในโลกนี้โลกหน้าก็ไม่บันเทิง คันมาเว้าโลกนี้โลกหน้าปฏิว่าอีกแล้วอุ้ยพระก็เว้าจังซี่แล้วแนวหาอยากหากินเจ้าของ เฮ็ดดีก็ขึ้นสวรรค์เฮ็ดชั่วก็ลงนรกพระเคยลงนรกบ่ปฏิว่า คือจังตะกอนพระไปเทศน์ ซุ่มกินเหล้านี่บ่ได้เรื่องดอกว่าซั่นชั่วก็หมาว่าซั่นเฮ้อ มีไผกินเหล้าบ่เนาะบัดนี้เนาะขออภัยเด้อ ซุ่มไปกินเหล้านี่ชั่วก็หมาเป็นหยังคือว่าชั่วก็หมาเอาเหล้ากับขี้ให้หมากินหมามันบ่กินดอกเหล้ามันกินขี้พุ่นว่าซั่น ซุ่มใดกินขี้เอ่อซุ่มใดกินเหล้าซุ่มนั้นโง่ก็หมา ขี้เหล้าห้องใส่พระเลยแม่ใหญ่เอาขี้กับเหล้าให้พระสันพระสิสันหยังบัดนี้ เป็นข่อยก็คิดยากอยู่เด้ ขั้นมันมีนรกอีหลีบาดเนี่ยโอ้ยโบกมือบายบายโลดกูบ่ได้ตกนะมึงเด้อเด้อกูเข้าวัดนี่ เฮ็ดไว้โลดอีแม่เรียกว่าถ้าเราทำบุญไว้ดีแล้ว มองไปข้างหน้าก็มีความหวัง มองกลับหลังก็สบายใจมองกลับมาโอ้ยมันบ่มีดอกนรกสวรรค์พระมาตัวให้กูใส่บาตรพระมาตัวให้กูสร้างกำแพงพระมาตัวให้กูสร้างโบสถ์พระมาตัวให้กูสร้างกุฏิบริจาคโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลโอ้ยขี่ตัวกะสร้างมันถอนถ้ามันบ่มีแต่ว่ามองกลับมาแล้วมันก็ได้อยู่เด้ได้กำแพงวัดได้โบสถ์ได้วิหารได้ศาลาได้โรงพยาบาลได้โรงเรียนนี่ละมองกลับหลังมากก็สำบายใจก็ขอให้บุญกุศลใดๆ ที่พอบุญสุขระดาสิทธิ์ได้เฮ็ดได้ทำมาขอให้เป็นที่พึ่งที่ระลึกในสัมปรายภพโลกหน้าคันแม่นมีนรกอีหลีก็อย่าให้พ่อบุญสุขไปตกนรกคันแม่นมีสวรรค์อีแท้ก็ขอให้ขึ้นแน่วแน่สู่สวรรค์ให้ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพพยดาเทิงฟ้าแล้วก็เล่งย่านซองลงมาเห็นพี่น้องบ้านทงใหญ่มาฟังเทศมาร่วมงานศพตลอดจนฮอดมื้อนี้ก็ให้ปีติส้มซื่นยินดีใจ แล้วก็ขอให้มาปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมลุงอาวเจ้าผู้สุผู้สุคนผู้มามื้อนี้ให้อยู่ดีมีสุขอย่าได้เผชิญทุกข์ยากลำบากประการใดๆแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า มีความสุขอย่าโศกอย่าเศร้าปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จจงทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เอาเต้นใหญ่เลย เต้นใหญ่เลย
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าและคำลงมาแอบแอบเขียดจะนา ร้องบนฟ้าห้องหวนนวลหมอเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปานปวนฝนตกมาสู่อีสาน ผู้ยาตีนตับแก่ทุกคนแลเขียวตะการควายตุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าออกตามคณาลุงแดงพ่อคุณครูตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุนนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
ประวัติ คุณพ่อบุญสุขระดาสิทธิ์ คุณพ่อบุญสุขระดาสิทธิ์ เกิดเมื่อวันที่สามมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ บ้านสะอาด ตำบลสะอาด อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อเคน คุณแม่สายระดาสิทธิ์ ซึ่งปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว คุณพ่อบุญสุขระดาสิทธิ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสิบคนดังนี้ หนึ่ง แม่แสนพรหมใจรัก แม่เสนครับโทษทีนะครับนะแม่เสนพรหมใจรัก สองแม่สอนเรเรือง สามพ่อบุญสุขระดาสิทธิ์ผู้วายชน สี่แม่นางจันกมลชิต ห้า พ่ออุดมระดาสิทธิ์ หก พ่อนิคมระดาสิทธิ์ เจ็ด คุณสมศรีบุตรหนองแสง แปดคุณประยุทธ์ระดาสิทธิ์ เก้าคุณนาโคหาและสิบคุณเจริญระดาสิทธิ์ ด้านการศึกษา พ่อบุญสุข จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนบ้านสะอาดตำบลสะอาดอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที คุณพ่อบุญสุข ได้จากไปอย่างสงบ อย่างความโศกเศร้าความเสียใจ และความไว้อาลัยมาสู่ภรรยาลูกและญาติมิตร แบบไม่มีวันกลับ สิริอายุได้ เจ็ดสิบ ปี นี่แหละครับชีวิตของเราครับนะ ครับตอนมาก็มาแต่ตัวนะยายเนาะตอนไปก็ไปแต่ตัว เอาอะไรไปไม่ได้แล้ว เอาไปได้สองอย่างบาปก็บุญยายเนาะ ทำบาปเยอะก็บาปไป ทำบุญเยอะก็บุญไป เดี๋ยวโยมบาลถามทำอะไรบ้างอย่างนั้นนะยายบอกสร้างเคยสร้างศาลาวัดเออได้บุญนะยายเนาะ นะครับ พวกเราอย่าพยายามนะอย่าทิ้งบุญตัวเองกันเติมมันจะเยอะบุญนะครับนะ ทำบุญตามกำลังทรัพย์ที่มี อย่าทำแล้วทำให้เกิดทุกข์กับตัวเองอย่างนั้นมันไม่ได้บุญหรอกเนาะมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากนะครับนะตามกำลังศรัทธา ครับขอความงามครับแถวเดียวนะครับนะ พ่อแม่พี่น้อง ชาวทุ่งใหญ่น่ารักทุกคนเลยครับนะ หลังจากวางดอกไม้จันทร์แล้วครับก็รับของชำร่วยจากทางเจ้าภาพนะครับนะ
เดี๋ยวไปนั่งคอยตรงนู้น
ครับวันนี้กับผมในนามของเจ้าภาพซึ่งมีภรรยาตลอดจนโลกครับต้องขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุก ที่มาร่วมงานวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางเจ้าภาพก็คงไม่มีอะไรที่จะได้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติครับก็คงจะได้รัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรเคารพและก็นับถือ อันมีหลวงพ่อเพชรแห่งวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานอำเภอพุทธเลจังหวัดพิจิตร ตลอดจนหลวงพ่อโตแห่งวัดโพธิ์ประทับช้าง ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกดลบันดาลพ่อแม่พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จงประสบแต่ความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง รับราชการก็ขอยศสูงขึ้นไป นะครับ ทำนาทำไร่ให้ได้ผลผลิต คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกประการเทอญ มีทีมงานจากบริษัทเคดีมั้งเนี่ยครับนะ มากันหมดโรงงานปิดโรงงานแล้วมั้งเนี่ย นะครับนะ สำหรับกำหนดการทำบุญเจ็ดวันคุณพ่อ ระดาสิทธิ์นะครับ ทางคุณสุขนะครับ วันศุกร์ การเปิดขบวนน้องทำที่บ้านนะครับนะ
ไปเองเอาเอาไป จุดไปยังไงเอาเอาตีนตีนตีนเอาตีนยันเอาตีนเหยียบถึงอันนี้เออตีนถึงเอาตีนยันเออ อีกเอาไปกันเอา เออ เอาเอาจุดจุดเอาจุดจะได้ตัวจุดแล้วก็ ปิดเอาเขาจะไปราชนาธรรมไง เออเออจุดแล้วก็ปิดเปิดซองซองไม้เดี๋ยวออกเขาจะไปราชนาธรรม
อ๋อ
แล้วจุบแล้ว